เมื่อเราคิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่บ่อยๆ ตั้งจิตมั่นตรงถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างมั่นคงอยู่บ่อยๆ ภาษาบาลีเราเรียกว่าตั้งอธิษฐานนั่นแหละ มันแปลว่าตั้งจิตมั่นตรง มีสติจดจ่อระลึกถึงเป้าหมายถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตัวเองปรารถนา ในทางพระพุทธศาสนากับในทางจิตวิทยา และในทางวิทยาศาสตร์ทางจิต เราพบว่ามีความสอดคล้องกัน ที่ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเป็นจริงได้เร็วกว่าการไม่ค่อยคิดถึง ฉะนั้นการแปะโน้ตเปลี่ยนชีวิตหรือการเอาสิ่งที่ตัวเองปรารถนา อยากให้มันเกิดขึ้นนั้น มาเขียนและแปะไว้ในที่ต่างๆและดูมันทุกวันทุกวันทุกวัน จึงเป็นหลักการที่ทำให้พวกเราได้มีจิตมั่นตรงและคิดถึงสิ่งที่เราอยากจะปรารถนาได้นั้น อยู่ตลอดเวลา คนเนี่ยนะ แค่ไปที่ทำงานเนี่ยก็มีเรื่อง ให้เครียด มีเรื่องให้คิด มีเรื่องฟุ้งซ่านไปกับหัวหน้าไปกับเพื่อนร่วมงานไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไหนจะฟุ้งซ่านนะครับคือความคิดไม่อยู่กับ เรื่องเรื่องเดียวซ่านไปกับเรื่องลูกหลานซ่านไปกับปัญหาชีวิตซ่านไปกับสามีภรรยา ซ่านไปกับสุขภาพการเงิน สักพัก ความเป็นวิถีโลกเนี่ยมันก็ทำให้เราลืมเป้าหมาย ลืมสิ่งที่เราอยากได้ พลังของจิตมันเลยไม่แรงไง แต่พอมีการแปะโน้ตขึ้นมามันทำให้เราได้เห็นมันทุกวันเวลาเราไปแปรงฟันในห้องน้ำ เวลาเราแต่งหน้าที่หน้ากระจกเวลาเราก่อนจะนอนที่หัวเตียง เห็นทุกวันก็ทำให้เราไม่ลืมเป้าหมาย แม้เราจะไม่ได้ตั้งสมาธิเข้าสมาธิลึกและอธิษฐานในองค์ฌาน แต่การที่เห็นทุกวันหมั่นดูมันทุกวันนั้นก็สอดคล้องกับหลักการที่ผมบอกว่า มันตั้งจิตมั่นตรงมันระลึกถึงอยู่บ่อยๆสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริงโดยด่วนเร็วพลัน ฉะนั้น อยากปรารถนาอะไรที่มันดีงาม ก็จงระลึกถึงบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆนะครับ แปะโน้ตมองมันบ่อยๆนั่นแหละถ้ามองก็เท่ากับคิดนั่นเองใช่ไหมครับเพราะเราต้องอ่านด้วย แล้วความคิดเนี่ยมันจะจัดคำพูด แล้วมันจะไปจัดการกระทำของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เราเรียกว่า พลังของจิตใต้สำนึกนั่นแหละ ฉะนั้นจะเรียกว่าวิธีไหนก็ตาม สุดท้ายก็เป็นเรื่องเรื่องเดียวกันต่างกันที่คำสมมุติ มันคิดบ่อยๆอธิษฐานบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วธรรมชาติของจิตจะจัดระเบียบพฤติกรรมพาคุณไปสู่สิ่งนั้น ให้ได้สิ่งนั้นมานะครับ และขอให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชอบธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามนะ มีอีกเรื่องหนึ่ง ที่สามารถ เร่งความปรารถนา เร่งคำอธิษฐานให้เป็นจริงได้ สำหรับคนที่ทำสมาธิได้ก็ให้ทำสมาธิ ถ้าเข้าฌานได้อธิษฐานในฌานสี่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้โดยด่วนเร็วพลัน นะครับเป็นการอธิษฐานฤทธิ์ในองค์ฌานได้เร็วที่สุดก็คือการอธิษฐานในองค์ฌาน ถ้ากรรมไม่หนักนะเว้นไว้ว่าถ้ากรรมไม่หนักหรือถ้าไม่มีกรรมบล็อกไว้ รองลงมาก็คือการดึงบุญ มาใช้ บุญในปัจจุบันน่ะนะครับ ยังไม่เท่าบุญในอดีตนะบุญในอดีตเราสร้างมาอนันตชาติบุญในปัจจุบันเนี่ยเราสร้างชาติเดียวยังไงก็ไม่เท่าของเก่าหรอก แต่ของปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกุญแจ ไปไขแล้วไปดึงเอาของเก่าๆให้หลั่งไหลมาคือมันรวมกันนะครับ มันเสริมฤทธิ์กันมันไปดึงเอาพลังงานของกันและกันมา นี่ก็คือการวิธีใช้อำนาจของบุญในการช่วยเร่งให้แรงอธิษฐานเป็นจริงได้ ก็ในวงเล็บอีกเหมือนเดิมว่าถ้ากรรมไม่หนัก และมีอีกวิธีหนึ่งที่อยากให้พวกเราทำ ถ้าทำได้ คือมักจะมีประเพณีที่สอนกันว่า ให้รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระใหญ่ ถือศีลแปดนะครับ สี่ครั้งต่อเดือน และพยายามอธิษฐานในวันที่ถืออุโบสถศีลนั่นแหละ อุโบสถศีลก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม นะครับ ไม่เสพเมถุนก็คือประพฤติพรหมจรรย์แม้จะมีภรรยามีสามีก็ห้ามมีเพศสัมพันธ์นะครับ ไม่ส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบพูดเท็จ ไม่ดื่มสุราและอบายมุขทั้งหลายไม่ใช้เครื่องหอม นะครับไม่เล่นดนตรี ไม่นอนที่นุ่ม ไม่ฟังเพลงนะครับ ไม่ทาน้ำหอมไม่แต่งหน้า และ ไม่กินข้าวเย็น คือเลยเที่ยงเนี่ยห้ามกินเป็นอันขาดนะครับ กินได้แค่ตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนเที่ยงเท่านั้น แต่โดยปกติก็ควรจะกินมื้อเดียวนะเพราะเราถือศีลก็เพื่อ ฝึกฝนจิตใจของตัวเองฝึกฝนร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ กินเสร็จแล้วเนี่ยน้ำบ้วนปากแปรงฟันแล้วไม่รับอะไรเข้าปากอีกนอกจากน้ำเท่านั้นนะครับ นี่แหละอานุภาพของศีลแปดมันทำให้จิตใจสงบได้เร็วมากกว่าศีลห้าด้วยซ้ำ จิตจะไม่เศร้าหมองนะครับ จิตจะสว่างไสวได้ดีเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องพยายามทำความสงบ คนถือศีลห้าเนี่ย ต่อให้ถือศีลห้าดียังไงนะถ้ายังอยู่กับภรรยาแล้วก็สามีแล้วก็มีเพศสัมพันธ์เนี่ย แม้จะถูกต้องตามทำนองของธรรม จิตก็เศร้าหมอง เศร้าหมองไม่มากก็น้อยไม่สว่าง ฉะนั้นถ้าอยากเห็นจิตมันสว่างไสวได้ดีโดยที่เป็นธรรมชาติเนี่ยให้ประพฤติพรหมจรรย์ ฉะนั้นในครั้งพุทธกาลหรือว่าในครั้งโบราณเนี่ย เวลากษัตริย์ เขาจะต้องการทำอะไรที่มันต้องใช้กำลังจิตมากๆหรือว่าผู้มีปัญญาใดๆที่เขาต้องการใช้พลังของ จิตเพื่อให้คำอธิษฐานความปรารถนา เป็นจริงเขามักจะถือศีลแปดในวันอุโบสถนะครับ เดือนหนึ่งมีอยู่สี่ครั้งวันพระนั่นแหละ แล้วตั้งอธิษฐานในวันพระ ฉะนั้นวันพระเป็นอีก keyword หนึ่งที่ทำให้แรงปรารถนานั้นเกิดขึ้นได้โดยด่วนเร็วพลัน จริงเท็จอย่างไรไม่รู้ลองดูนะครับลองไปทำดูไม่ได้เสียอะไร ไม่เคยแนะนำแล้วไปเสียเงิน ไม่เคยแนะนำแล้วไป หมดเงินหมดทอง นะเป็นวิธีแนะนำที่เสียสละแค่เวลาเสียสละแค่ความกล้าหาญของตัวเองเสียสละแค่ กิเลส ความขี้เกียจ นะครับของตัวเองแค่นั้นออกไป ในสิ่งที่ผมแนะนำให้ทำ ลองดูนะสำหรับบางคนที่แปะโน้ตแล้วก็แล้ว ดึงบุญแล้วก็แล้วนะครับปิดบาปตัวเองแล้วก็แล้วก็ยังไม่ได้อย่างที่ใจอยากจะได้ ก็ลองถือศีลแปดและอธิษฐาน และอย่าลืมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จะคิดยังไงจะแปะโน้ตยังไงจะถือศีลแปดยังไง ต้องทำให้สอดคล้อง กับสิ่งที่ตัวเอง เขียนขอหรือเป้าหมายด้วย คือลงมือลงแรงนะครับให้มันสอดคล้องกันกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ ไม่ใช่นอน อยู่บนเตียงแล้วก็อธิษฐานขอนั่นขอนี่ให้ ให้ธรรมชาติเอามาเทให้ที่เตียงไม่ใช่นะครับ จักรวาลไม่ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างนั้นนะ ทำคิดพูดให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตัวเองอยากจะได้ นะ แล้วมันจะเป็นจริงนะครับมันจะเป็นจริง ลองดูนะ